Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
เอาละจ้าเด็กๆจำที่ครูบอกเมื่อเช้าได้ไหมที่นี้ที่ไหนเอ่ย
ฮะ
ที่ไหนอ่ะสวนสนุกไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ เย้ปอนจะเล่นรถไฟเหาะตีลังกา
ฮะ
เรามาเรียนกันนะจ๊ะที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์จ้า
ฮะ อืมไดโนเสาร์หรือสัตว์เลี้ยงของมนุษย์นี่น่ากลัวจัง
ว้าวนี่มันทีเร็กซ์รุ่นคอยาวพิเศษนี่นาครูจำได้ชัวร์ป๊าบเลยอ่ะ
ฮ่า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  <laughs> ฮูเบียโกซอรัสซิลินทอนเน่ต่างหากล่ะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ยไดโนเสาร์พูดได้ครูกิ๊กช่วยด้วยครับ
อืม อืม
ว้าวว้าวว้าวเท่จังเลยฮะ
ว้า
อ้ามพี่เป็นคนนะครับแถมหล่อด้วยพี่ชื่อไดโน่ครับเป็นคู่แข่งโตโน่เป็นวิทยากรที่จะพาน้องๆเที่ยวชมโลกไดโนเสาร์กันนะครับ
ว
ไงเจอตัวประหลาดอีกแล้ว
เท่จังเลยค่ะ เออเออเชิญค่ะ
อ่าฮัมอ่ะก่อนอื่นเรามารู้จักกับไดโนเสาร์กันก่อนดีกว่านะครับเชิญที่ห้องฉายหนังเลยดีกว่านะครับ
เย้ มีการ์ตูนไอ้แมงสาบฉายด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยาอีกแล้วอ่ะ
ไดโนเสาร์คือสัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งเคยครองพื้นพิภพในอดีตกาลเป็นเวลานานถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปี มีทั้งพวกกินพืชและกินสัตว์ พวกกินพืชปกติก็ใจดีไม่ดุร้าย หากเป็นพันธุ์ที่กินสัตว์ส่วนใหญ่จะดุร้าย ต้องล่าฆ่าเพื่อดำรงชีวิต
ง้อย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 
ยุคสมัยของไดโนเสาร์นั้นมีวิวัฒนาการสืบเนื่องมาเรื่อยๆ แต่เมื่อเข้าสู่ยุคจูราสสิก ไดโนเสาร์ขยายพันธุ์กระจายไปทั่วโลก เราถือว่าเป็นยุคไดโนเสาร์ยักษ์ครองโลก
อ้าวหอยครอบครองโลกอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ถ้ามีเลี้ยงไว้อาจจะใช้ไล่พวกมนุษย์ไปจากโลกได้ละสิ
<laughs> ไดโนเสาร์ครองโลก <laughs> สนุกจังเลยเนาะคิดเด้หนังเรื่องนี้
อื ม อืม นี่
คิดเด้คิดเด้มาดูนี่สิ
อะไรเหรอว้าว
ว้าวไข่
เหมือนในหนังเมื่อกี้เลย
ต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่ๆเลย
อืมเอาไปเลี้ยงดีกว่า
ฮะไม่ได้นะปอนเจอก่อนก็ต้องเป็นของปอนสิ
อืม เราอยากสแกนส่งไปให้หัวหน้าที่ยานก่อน เอาแบบนี้ดีกว่าเอ๊ะนั่นแมลงสาบแมนหลบอยู่หลังส้วมน่ะ
ฮะ ฮะแมลงสาบแมนเย้เย้เย้ฮะไหนอะไหนไหนอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> เรียบร้อยสำเร็จถ้างั้นก็สแกนปืดเสร็จแล้วก็ส่งไปให้หัวหน้าปืดปืด
อืม อืม
ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่แล้ว เจ้านี่แหละ เมื่อมันฟักเป็นตัวขึ้นมา ก็จะช่วยเรายึดครองโลกจากพวกมนุษย์ได้ ระหว่างนี้หัวหน้าช่วยฟักไข่นี้ให้ด้วย คิเด้ต้องรีบไปก่อนนะครับ คิเด้
ไม่ใช่ไข่ข้าวนะเฮ้ยเดี๋ยวสิเราจะฟักสำเร็จไหมเนี่ยโอ้ไหนขอดูหน่อยสิวิธีฟักไข่นี่มันทำยังไงนะ
เออนี่ครับหัวหน้า
อืม อืม อืมตึบ
ไอ้ยาไข่ไดโนเสาร์ตัวเป้งๆจริงๆเหรอเนี่ย
เหมือนไข่ในหนังจริงๆด้วยล่ะโน่
โอ้
ยว้าวกระดุกกระดิก
ดู ดูดูกระดุกกระดิกใหญ่เลยอะ
ไอ้ยา น่ารักจังเลย
เจ๋งสุกๆไปเลย
เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวคนอื่นก็มาเห็นหรอก
ไดโนเสาร์จริงๆด้วย
อ้าวเด็กๆมุงอะไรกันอยู่จ๊ะ
อ๋อไข่
เดี๋ยวอย่าพูด
เออเออไข่คือคือไข่คือว่าสมัยเนี่ยมีไข่ไดโนเสาร์เหลืออยู่ไหมอะครับ
อ๋อ ก็มีการขุดค้นพบฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยนะครับที่นี่ก็มีอยู่หลายฟองอยู่เหมือนกันเนาะ
อ๋อจริงเหรอครับแล้วถ้าไข่มังฟักเป็นตัวเราจะเลี้ยงมันได้ยังไงคะคุณไดโน่
โอ้โหแหมจุดนี้จินตนาการล้ำเหลือนะเด็กๆเนี่ยถ้ามันฟักเป็นตัวเราก็ต้องดูก่อนว่ามันสายพันธุ์อะไรนะจ๊ะกินพืชหรือว่ากินเนื้อแหม ถ้าไข่มันฟักออกมาจริงๆแหมก็แหลมไปเลยนะเนี่ยนะจะได้เอามาศึกษาทดลองต่อซะเลยดีมะ
Listen and repeat with me. School bus, school bus. S C H O O L B U S. School bus, school bus.
รถบัสโรงเรียน
Cinema, cinema. C I N E M A. Cinema, cinema.
โรงภาพยนตร์
Horn, horn. H O R N. Horn, horn.
เขาสัตว์
Dinosaur, dinosaur. D I N O S A U R. Dinosaur, dinosaur.
ไดโนเสาร์
Egg, egg, E, G, G, egg, egg.
ไข่
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh, hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.